Chippo193 ตอนสมัยป.4 EP 25
หมู่ช้าง
แปรน
หมู่ควาย
มอ
มอมอ โอเค อยู่กันพร้อมหน้าแล้วนะ เดี๋ยววันนี้จะได้ลุยฐาน
ฮะลุยฐานเลยเหรอครูรอย พวกเราเพิ่งหนีผีกันมายังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
ใช่ใช่เสื้อผ้าก็เปียก แถมเต็นท์ก็ทิ้งไว้ในป่าช้า อ้าวนี่พวกมึงหนีผีกันมาเหรอ
เออดิหนีผีเปียกฝน เต็นท์ก็ลืมทิ้งไว้ในป่าช้า แล้วที่สำคัญกูต้องสูญเสียไม้งามไปอีก
ไม้ง่ามมึงอะเหรอ ไอ้ไม้บักง่ามอะนะ โอ้โห สูญเสียไปก็ดีแล้ว สูญเสียยังไงวะโยง
เออคือ บอกไม่ได้มันเป็นความลับทางราชการ
ไอโยงมันท้องเสียกลางทางเลยใช้เช็ดตูดไปเรียบร้อยแล้ว
ไอ้จอร์ดมึงจะพูดทำไม
โยงเอาไม้งามเช็ดตูดเหรอ มึงเช็ดไปได้ยังไง ตูดมึงปลอดภัยดีไหมเนี่ย
เออ ขอบใจที่เป็นห่วงปลอดภัยดี
ตอนแรกมันจะไม่ใช้ไม้มาหรอก มันบังคับเอาไม้สิบง่ามกู จะใช้ไม้สิบง่ามเลยเหรอวะ เอางั้นไม้ง่ามมึงไปไหนอะโกรน กูลืมไม้ง่ามไว้ในป่าช้า ตรงที่เจอครูเต่าอ่ะ
เยี่ยมเลยไอ้จอร์ดมึงด้วยใช่ไหม
สรุปว่าหมูควายนี่ไม่มีไม้งามแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยหาใหม่ทีหลัง
สมชื่อหมูควายจริงๆ
ถ้าหมู่มึงไม่มีจ๋าเป็นผู้นำก็ไม่ต่างกับกูหรอก
ไปงั้นไปเริ่มตะลุยฐานกันเลย ฐานแรกก็เป็นฐานวัดใจนะโดดหอ
ไอ้ยา ครูมันสูงเกินไปไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่สูงหรอกไม่กี่เมตรเอง
โอ้พระสงฆ์ไม่กี่เมตร ความรู้สึกตอนนี้เหมือนอยู่บนภูเขาเลย ไม่ใช่ดิเหมือนอยู่บนดาวอีกดวงหนึ่งเลยอะ
เออมันไม่สูงขนาดนั้นหรอก
มันสูงขนาดนั้นเลยแหละความรู้สึกของผมตอนเนี้ยกูอยากจะร้องว่ะ
สู้ๆจอสักครูรู้ว่าเธอทำได้
ผมทำไม่ได้
ได้ก็แค่โดดลงไปเลย
เฮ้ยจอร์ดมองเห็นกูไหมไม่
จอร์จกูอยู่นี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 ่ โอ้โห ตัวเท่ามด ครูรอย
ว่าไงพร้อมแล้วเหรอ
ผมขอลาออกจากการเป็นลูกเสือ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
มันขนาดนั้นเลยแหละ
เออได้เอาไว้เธอโดดลงไปก่อนแล้วครูถึงจะให้ลาออก
ไม่ลาออกตอนนี้แหละ
ลงไปก่อน
ครูรอย ผมกลัว
ไม่เป็นไรปลอดภัยนะข้างล่างก็มีเพื่อนๆรอเก็บศพเอ้ยรอรับอยู่
รู้สึกหน้ามืด
อ้าวนับ1 ถึง 3
เอาจริงดิ
1เก่งมากมาคนต่อไป กลามศักดิ์พร้อมไหม
โอ้ยรู้สึกหน้ามืด ตอนอยู่ข้างล่างก็ดูเหมือนไม่ค่อยเท่าไหร่นะ พอขึ้นมาแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยว่ะ ไอ้จอร์จเป็นไงมั่ง
ผู้เสียชีวิตปลอดภัยดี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 
ครูรอยผมขอลาออก
เอาอีกคนแล้ว
ให้ผมทำอะไรก็ได้ไม่โดดหอได้ไหม
นี่เป็นด่านวัดใจโดดลงไปให้มันจบๆ
ผมขอลงทางบันไดได้ไหม
จะโดดเองหรือว่าให้ครูช่วย
ลงมาเลยกล้าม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  เพื่อนๆนี่ตัวเท่ามดไปเลยอ่ะอุ้ยพอมองข้างล่างนานๆแล้วหน้ามืดเหมือนจะเป็นลมเวียนโอยครอก
อ้าวเฮ้ยเป็นลมไปแล้วเหรองั้นก็ช่วยไม่ได้ถีบมันลงไปเลยแล้วกัน
ไม่ต้องถีบไม่ต้องถีบผมฟื้นแล้ว
ว้าน่าเสียดาย
เดี๋ยวขอผมทำใจแป๊บหนึ่ง
นับ1 ถึง 3แล้วก็โดดเลย
ไม่ต้องเลยครูรอยเมื่อกี้ผมเห็นนะนับหนึ่งแล้วก็ผลักไอ้จอร์ดเลยเดี๋ยวผมโดดเองพวกมึงรับกูดีๆนะเว้ย
รับทำไมไม่
เพื่อนๆขอล้อเล่นโดดเลย
ครูรอยมีเทคนิคที่ทำให้ไม่กลัวไหม
ตอนโดดลงไปอะตะโกนชื่อท่าด้วยดิ
ตะโกนชื่อท่ามันช่วยให้หายกลัวได้เหรอ
ได้เราดูดิ
เอาละงั้นก็โรมิโอโกเลโต
มึงตะโกนชื่อพ่อตัวเองทำไมอ่ะ
อ้าวข้างล่างเป็นไงมั่ง
ผู้เสียชีวิตปลอดภัยดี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 
อ้าวมาคนต่อไป
อือหืออะไรวะนะพอมองจากระยะขนาดนี้แล้วทุกอย่างดูเป็นของเล่นไปหมดเลย
ใช่ไหมงั้นก็โดดได้เลย
เดี๋ยวใจเย็นๆครูรอยผมขอทำความคุ้นเคยแป๊บหนึ่ง
เออเยี่ยมเลยนับว่ามีสติดีมากเลยโยง
ครับสติมาปัญญาเกิดสติเตลิดเปิดกาชา
คำคมจักรวาลไหนเนี่ย
ฮึบโอเคผมคุ้นชินแล้ว
กระโดดได้แล้วใช่ไหม
เปล่าผมจะลงทางบันได
อ้าวไหนว่าทำความคุ้นชินไง
ก็ทำแล้วครับแต่ว่ามันไม่คุ้นเลยอะขาผมนี่สั่นไปหมด
โยงศักดิ์ไม่ต้องใช้ขาใช้แต่มือ
มือก็สั่นอะไรก็สั่นหัวยังสั่นเลย
อย่าพูดมากไปคนอื่นจะได้มากระโดดต่อ
ไอโยมึงไม่ต้องรีบถ่วงเวลาไว้งั้นแหละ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 
นั่นนั่นนั่นได้ยินไหม
งั้นเดี๋ยวครูช่วย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมโดดเอง
โดดแล้วตะโกนชื่อท่าด้วยนะจะได้ลดความกลัวลงไป
ชื่อท่านะเอาละซั่ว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 
อ้าวขาวสักเป็นศพต่อไปเหรอ
ครูครับ
ว่าไงพร้อมหรือยัง
ผมฉี่รดกางเกง
เอาละทุกคนเก่งมากที่ผ่านด่านวัดใจต่างๆมาได้
อ้าวนี่คือผ่านกันทุกคนแล้วเหรอ
ถูกต้องทั้งด่านโดดหอด่านล้วงไหแล้วก็ด่านไต่เชือก
ทำไมผมไม่เห็นรู้เลย
สงสัยมึงสลบอยู่กูด้วย
ต่อไปก็เป็นกิจกรรมยามค่ำ
ต้องทำอะไรหรอครับ
ให้กลุ่มช้างกับกลุ่มควายน่ะทำอาหารอะไรก็ได้มาให้ครูกิน
เฮ้ยสงสัยว่าครูรอยจะติดใจไข่เจียวสวรรค์ของพวกเรา
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไข่เจียวสวรรคต
ไข่เจียวสวรรค์เฉยๆครู
แล้วหลังจากนั้นก็จะให้พวกเธอทำการแสดงรอบกองไฟ
แสดงอะไรหรอคะ
อะไรก็ได้แสดงมาเถอะเป็นกิจกรรมสันทนาการรอบกองไฟเนื่องจากว่ามีไม่กี่คนที่มาเข้าค่ายก็ให้พวกเธอมาทำการแสดงร่วมกันเลย
ว้าวกลุ่มช้างกับกลุ่มควายต้องรวมพลังกัน อาหารพร้อมเสิร์ฟ
ทำกันแค่3คนเหรอ
พวกเราแบ่งกลุ่มกันค่ะอีกกลุ่มหนึ่งไปทำการแสดงใช่ครับกลุ่มเรานี่ทำอาหารระดับห้องเช่าห้องเต้
ดีๆไหนมีอะไรบ้าง
จ๋าของเธอก่อนเลยของหนูเป็นผัดมาม่าค่ะ
ผัดมาม่าผัดเองเหรอ
ใช่แล้วครูรอยหนูเอามาม่ามาด้วยไงก็เลยทำผัดมาม่าได้
ดีๆจะได้มากินด้วยกันอ่ะคนต่อไป
ของผมเป็นไข่เจียว
ไข่เจียวอีกแล้วเหรอคราวนี้ไข่เจียวอะไร
อันนี้ไม่ใช่ไข่เจียวแบบรอบที่แล้วเป็นไข่เจียวเฉยๆเนี่ยแหละครับ
ถ้าครูตายไปจะไม่มีใครดูแลค่ายนะ
โอ้โหครูก็กลัวเกินไปอันนี้ปลอดภัยเพราะว่าจ๋าก็ลองชิมแล้ว
แน่นะ
จริงค่ะปลอดภัยดี
รสชาติเป็นไงจ๋า
ก็ปกติธรรมดาค่ะออกจืดๆหน่อยนึง
ได้งั้นผ่านถ้าเธอกินไม่ตายครูก็คงไม่ตายเหมือนกัน
หนูแค่ชิมหนูไม่ได้กิน
นั่นแหละเหมือนกัน
ไม่เหมือนหนูชิมอย่างเดียวไม่ได้กลืนลงไปพอหนูชิมเสร็จหนูก็คายใส่จาน
ทำอย่างนั้นทำไม
มันเป็นของครูหนูไม่กล้ากินของครูหรอก
ทีหลังเธอกลืนลงไปเลยก็ได้นะ
จอร์จต่อไปตามมึงนำเสนอสิของผมนี่ไม่ได้ทำเองครับผมซื้อมา
มันคืออะไรหรือ
ไอติมครับ
ทำไมมันดูไม่ค่อยเป็นแท่งๆเลยไอติมอะไรเนี่ย
มันเป็นอดีตไอติมผมซื้อมาตั้งแต่เมื่อวาน
ฮะอดีตไอติม
ครับผมซื้อไว้ว่าจะมากินในค่ายนี่แหละ
มันไม่ละลายหมดแล้วหรอวะนะ
ก็ละลายไงแต่ก็ยังเป็นอดีตไอติมไม่ใช่ว่ามันบูดแล้วหรอวะจอร์จ
กูนึกแล้วว่ามันต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเตรียมยามาพร้อมอย่างดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน
พวกเราจะมาทำการแสดงรอบกองไฟเป็นการเล่านิทานสนุกสนานสไตล์พวกเรา
นิทานเรื่องนี้มีชื่อว่า
สโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
ยัง
ยัง
มึงจะรีบจบไปไหนเนี่ยยังไม่ทันได้เริ่มเหลาเลย
อ่ะงั้นเริ่มณบัดนี้
อ้าวครูรอยไปไหนวะ
หลังจากที่ครูรอยกินอดีตไอติมของกูแล้วก็หายไปไหนไม่รู้
มึงเอาอดีตไอติมให้ครูรอยกินเหรอไอ้จอร์ด
เออดิไปไหนแล้วไม่รู้เอาไม้งามกูไปด้วย
ชัดเจน
เอาไปเช็ดตูดแน่ๆ
งั้นมาเริ่มเหลากันเลย
อ้าวไม่รอครูเหรอวะ
เช้าวันหนึ่งอันแสนสดใสมีสาวน้อยน่ารักคนหนึ่งชื่อว่าสโนไวท์
นี่มึงเหล่านิทานหรือเหล่าเรื่องผี
นิทานดิวะ
ในขณะที่สโนไวท์ออกไปเก็บดอกไม้ในป่า ก็ได้พบกับคนแคระที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้ ไอ้กล้ามกูกลัว
สโนไวท์ก็เลยถามว่ามานอนที่ใต้ต้นไม้ทำไม
แล้วคนแคระคนอื่นๆหายไปไหนหมด คนแคระที่นอนอยู่ใต้ต้นไม้ก็เลยบอกว่าคนอื่นๆได้ตายกันไปหมดแล้ว ตกลงมึงเหล่าเรื่องผี
ไม่ใช่นี่นิทานสอนใจอามาต่อเลยสโนไวท์ก็เลยชวนคนแคระวิ่งแข่งกัน
อ้าวเพื่อนคนแคระตายแล้วชวนวิ่งแข่งทำไมวะ
กูไม่รู้
คนแคระที่เหลืออยู่คนเดียวนั้นก็เลยตกลง เพื่อนมันตายไม่ใช่เหรอวะแล้วยังจะมีอารมณ์มาวิ่งแข่งอีกก็ได้เริ่มวิ่งจากต้นไม้เส้นชัยอยู่ที่บ่อน้ำ
พอเริ่มออกวิ่งเท่านั้นสโนไวท์ก็ได้วิ่งนำมาได้ครึ่งทางแล้วพอมองหันกลับไปไม่เห็นคนแคระ
คนแคระตายไม่ใช่ คนแคระวิ่งช้ามากเมื่อสโนไวท์เห็นว่าคนแคระตามมาไม่ทันสโนไวท์ก็เลยนอนใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งสโนไวท์เผลอหลับไปเป็นเวลานานมากจนในที่สุดคนแคระก็ตามมาถึงแล้วก็เอามีดเสียบสโนไวท์ใช่ไหม
ไม่ใช่เว้ยนี่มันนิทานสอนใจ
แต่ลักษณะการเหลาของพวกมึงนี่ชวนให้กูคิดมากเลย
เมื่อคนแคระเห็นสโนไวท์หลับก็เลยวิ่งต่อไป
จนในที่สุดคนแคระก็ไปถึงบ่อน้ำแต่สโนไวท์ก็ยังนอนหลับและไม่ตื่นสโนไวท์ไหลตาย
จะบ้าไหรจอร์จจนมารู้ทีหลังว่าที่สโนไวท์ไม่ตื่น นั่นก็เพราะสโนไวท์กำลังนอนหลับสบาย
จบแล้วจ้า
จบแล้วจ้า
นิทานเรื่องนี้มันสอนอะไรกูวะเนี่ย
อ้าวคนอื่นๆไปไหนหมด
ครูรอยยังไม่กลับมาเลยส่วนคนอื่นๆหนีเข้าเต็นท์กันหมดแล้ว